ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาสำรวจ ลำไย อ่า เริ่มจะเป็นเม็ด นิดเดียว เล็กกว่าหัวไม้ขีดไฟอีกนะ แต่ดอก ไอ้ดอกแห้งก็ยังไม่โรยนะ ยังไม่ร่วง ติดอยู่เลย อ่า นี่ก็ขยาวขยาวหน่อย อ่า เป็นนิดเดียวเนาะ นี่เลยครับ อ่า เล็ก เล็กกว่าหัวไม้ขีดไฟอีก อันนี้บัน ช่อนี้ก็ประมาณ สี่สิบ ลูกนะ นี่เลย นี่ เล็ก อ่า ดูช่อนี้นะ อ่าที่จริงก็ก็เป็นยังเป็นอย่างนี้อยู่นะ เนี่ย ดอกไอ้ยัง ยังมีอยู่ จะไม่ร่วงเลย นี่นะ เดี๋ยวขยาวหน่อย นี่ เห็นนิดเดียว คือหลังจากที่ หลังจากที่ฉีดยารอบสุดท้ายนะ ที่ว่าผสมเกสร รอบสุดท้ายเนี่ย ก็ สามอาทิตย์ วันนี้ สามอาทิตย์แล้วครับ ก็พัฒนาขึ้น ประมาณนี้นะครับ หัว เล็กกว่าหัวไม้ขีดไฟนิดนึง ส่วนมากก็จะเป็น ขนาดนี้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูไอ้ต้นอื่นเนาะ เอามาดูช่อนี้ อ่า ช่อนี้รู้สึก ขนาด ขนาดหัวไม้ขีดไฟนะ อ่า ก็เป็นอยู่ประมาณนี้ ใหญ่ ใหญ่สุดแล้วในในช่อนี้นะ ใหญ่กว่าหัวไม้ขีดไฟนิดนึง ก็ช่อนี้ กะว่าประมาณสัก สี่สิบลูกนะ ถ้าติดนะ ที่เห็นกับตาเนี่ย ประมาณสี่สิบลูกนะครับ ช่อยาวประมาณ หนึ่งคืบ นะหนึ่งคืบ อ่าช่อนี้ก็ หนึ่งคืบ อ่านี่ก็หัวไม้ขีดไฟ ก็ ก็ใหญ่กว่าทุกช่อนะ เนี่ยต้นต้นนี้ต้นใหญ่ครับ ต้นใหญ่ประมาณนี้เอง ก็ จะไม่ร่วงครับดอกจะไม่ร่วง แห้งแห้งบ้างแห้งประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้นนี้ต้นใหญ่ เดี๋ยวเราไปดูต้นที่ใหญ่กว่านี้ ครับต้นนี้ ต้นนี้ใหญ่กว่านี่ ใหญ่กว่าต้นเมื่อกี้นะ อ่า ดอกก็แห้งแห้งเยอะกว่า มามาดูลูกกัน ลูกก็ ก็ใหญ่กว่าต้นเมื่อกี้นะ ใหญ่กว่านิดนึง อ่า ประมาณประมาณห้าสิบลูกได้นี่ ช่อนี้นะ ใกล้เคียงกัน ต้น ต้นเดียวกัน เนาะ ใหญ่กว่าไอ้ต้นเมื่อกี้ ครับนี่ดอกเต็มต้นเลยต้นนี้ สมบูรณ์ครับ อ่าช่อนี้ก็ เยอะอยู่ ต้นต้นเดียวกันนี่แหละครับ ต้นนี้ใหญ่ ไอ้ดอกแห้งแล้วก็ยังไม่ร่วงนะ ยังติดอยู่ ครับ อ่าดอกดอกเยอะอยู่ อ่าตอนนี้ก็ยังจะต้อง เจอพายุอีก นะ ดีใจไม่ได้เลยตอนนี้เนี่ย เป็นลูกขนาดหัวไม้ขีดไฟ เริ่มเริ่มติด นะครับ อาท่านรออีกสัก อาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนจะมาพ่นไอ้ นะครับ มาฉีดยาไอ้ขวดเหนียว ถ้าดูอย่างนั้นมันไม่เห็นเลย ต้องเขย่านิดนึง เขย่าให้มันดอกมันร่วงไอ้ดอกแห้งร่วง นี่เม็ด เม็ดหัวไม่ขีดไฟนี่ เดี๋ยวรอให้สักสัก อาทิตย์สองอาทิตย์นะ พ่นหัวไอ้ ยา ขวดเหนียว ครับ ครับคลิปนี้ก็มารีวิวกันแค่นี้ก่อนนะครับผม ครับ สวัสดีครับ